คำถามที่ยังค้างคา
สวัสดีครับ ผมหมิง Waterboy ครับณัฐดนัย แพสโรจน์ครับ รับบทเป็นมดดำครับผม เป็นคนที่มีความมุ้งมิ้งฟรุ้งฟริ้งอยู่ในตัวเอง ครั้งแรกที่ใส่ ก็ปกติครับ เหมือนเล่นกีฬาเล่นกับเพื่อนทั่วไปเลยครับพี่เก่งจะเป็นคนที่ชอบป่วนไปทั่วเลย คือแบบ เขาคิดอะไรเขาจะพูดเลยครับ แบบบางทีคิดไม่พูดบางทีพูดก่อนคิดอะไรอย่างเงี้ยครับ ความรักแบบแมนๆก็เป็นความรักกับเพื่อนครับ ผู้ชายมีกิจกรรมร่วมกันเล่นเล่นดนตรีด้วยกันเล่นกีฬาด้วยกันครับผมพี่คิงก็จะเป็นแบบหัวหน้า กล้ามใหญ่ๆอบอุ่น ก็อยากให้ทุกคนลองมาดูหนังเรื่องนี้นะครับ เป็นการถ่ายทอดเกี่ยวกับความรักของวัยรุ่น การใช้ชีวิตของวัยรุ่น เข้าที่เตรียมตัว ระวัง ไปดู Waterboy รักใสๆวัยรุ่นชอบ ภาพยนตร์ของคนชอบโชว์แมน 22 ตุลาคมนี้